Good morning Friday ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย แอนเดอร์แลนด์ ตื่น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  วัดพระรามค่ะ ทำตามสัญญาเสมอนะคะกี้เป็นคนที่ทำตามสัญญาเสมอนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า วันนั้นเราไปที่ ครั้งสุดท้ายกี้อยู่ที่ไหนนะที่กี้บอกว่าเดี๋ยวกี้จะพาเข้ามาวัดพระรามเนี่ย อ๋อ ไปนั่งบันจิ้มบันเจออยู่หน้าวัดนกนะคะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะเข้ามาทำธุระแล้วก็ไม่ได้มีโปรแกรมว่าจะทำอะไรนะคะ แต่วันนี้เป็นความตั้งใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาเปิดให้เข้าชมเต็มรูปแบบแล้วนะคะ น่าจะเต็มรูปแบบ แต่ภายใต้เงื่อนไขว่า ทุกคนก็คงจะต้องดูแลตัวเองกันไปนะคะ ในเรื่องของการ คุณจะใส่แมสไหมคุณจะเว้นระยะหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถึงคุณจะฉีดวัคซีนไปแล้ว2เข็มก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยจากไอ้โรคโควิดอะไรนี่นะคะ เพราะว่ามันอยู่กับเราไปตลอดนะคะ มันไม่ไปไหนหรอก มันก็อยู่กับมันไปนี่แหละ แล้วเดี๋ยว มนุษย์ก็จะ ปรับตัวอยู่กับมัน แล้วก็อาจจะคิดค้น <laughs> ยานะคะ ที่จะแบบรักษาได้ อนาคตเราอาจจะไม่ต้องไปนั่งฉีดวัคซีนจึ๊ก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 ที่แขนแล้วก็ได้นึกภาพออกไหมเพราะว่าบางทีเดี๋ยวเวลาวิวัฒนาการของ การแพทย์มันไปไกลนะคะเขาก็จะมีการผลิตไอตัวยาที่มันอาจจะเป็นลักษณะของเม็ดให้เราได้เอามากินกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะ อย่างที่บอกว่า คุณหมอหรือคนที่เขามีหน้าที่ในเรื่องของคิดค้นยาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหน้าที่คิดค้น อย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าเสมอ แม้กระทั่งเชื้อโรคมันก็ไม่เว้นนะคะ ตอนนี้กี้อยู่ในวัดพระรามนะคะ วันนั้นที่อยู่ที่วัดนกอ่ะกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องเพลง เพลงบ้านเกิดเมืองนอน ตอนแรกกี้ก็เอ๊ะด้วยความอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะ อยู่มาเนี่ยจนจะอย่างที่บอกอ่ะจะแซยิดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> กี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเพลงบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยมันเป็นเพลงเดิมอยู่แล้ว นึกภาพออกไหมอ่ะพอดีไปเปิดดูใน จุกในอะไรพวกเนี้ยฟังเพลงอ่ะใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปเห็นว่าเอ้าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เคยมีนักร้องรุ่นเก่าๆเขาเคยร้องแล้วนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่กี้จำไม่ได้นะว่าเป็นนักร้องชื่ออะไรนะ ประมาณนี้นะแต่เป็นนักร้องรุ่นเก่าแหละ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เหมือนเขาเอากลับมาเขาเรียกอะไรนะ กี้ใช้คำพูดถูกไหมเนี่ย arrange เหรอ หรืออะไรอ่ะเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ ก็คือเอากลับมาทำใหม่แล้วกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีหลายเวอร์ชันมากมายเลยมีทั้งป๊อปทั้งแจ๊ส แล้วก็เวอร์ชันที่กี้ชอบ และกี้คิดว่าหลายๆคนคงจะชอบก็คงจะเป็นเวอร์ชั่นที่มีพี่นกสินจัย ทุกคนนี่วัดพระราม กี้เป็นอะไรที่แบบว่าลิงโลดจริงๆนะคะเวลาเราอยู่กลางแดดเนี่ยทุกคนสังเกตว่า <laughs> มีความสุขจริงๆเวลาที่อยู่กลางแดดอย่างเงี้ยและที่สำคัญคืออะไรรู้ว่ามันไม่มีคนมาเดินกับเราไง อันนี้คือสิ่งที่ชอบที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเรามาเดินตอนช่วงเวลาที่แบบแดดมันร่มๆคนจะเยอะหน่อยนะคะแล้วมันก็ ไปบังเกะกะเข้าไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ อาจจะนิดนึงอ่ะกี้มาเวลานี้ดีกว่าอย่างที่บอกว่ากี้ร้อนคนเดียวเนี่ยนะกับการที่จะแลกกับการที่เราจะได้ภาพในทุกๆจุดแบบนี้นะกี้ยอมไม่ใช่ปัญหาหรอกแขนเป็นปลอกตลอดเวลานะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาแขนลงก่อนชอบถกแขนเรื่อยเลย ทุกคนคะวัดพระรามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะของ จุดที่เขาใช้เป็น location น่ะในการถ่าย มิวสิกวิดีโอของเพลงบ้านเกิดเมืองนอนเวอร์ชั่นพี่นกสินจัยอ่ะนะคะถ้าทุกคนไปย้อนดูจะรู้เลยว่ากี้นั่งดูอยู่นะคะก็ 2-3 รอบแหละนะคะแล้วก็ มันจะมีเขาเรียกเป็นลักษณะเหมือนกัน เหมือนลูกสาวเนี่ยอยู่ในเมืองที่เจริญแล้วอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะลูกสาวเนี่ยไปดูของเก่าแต่ต้องไปดูในพิพิธภัณฑ์ส่วนคุณแม่เนี่ยพี่นกสินจัยเนี่ยเหมือนแบบว่าแกอยู่ในยุคที่ เหมือนก็อาจจะเคยอยู่ในยุคที่แบบบ้านเมืองยังเป็นแบบสวยงามอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเขาตีความสไตล์อย่างนั้นเนาะเท่าที่กี้ดูนะ แล้วเหมือนกับว่าวัด ที่ถูกเอามา ทำเป็น location ในมิวสิกวิดีโอนั้นอ่ะเป็นวัดในอยุธยาหลายวัดมากเลยนะคะที่กี้เห็นชัดๆเลยก็คือจะมีเศียรพระอ่ะทุกคนดูเจดีย์ไปก่อน จะมีเศียรพระ ที่ตรงวัดมหาธาตุอ่ะหนึ่งละ ตรงบริเวณหน้าเจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญที่พี่นกสินจัยแกเดินอ่ะนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นตรงเขาเรียกตรงที่ปราสาทนครหลวงค่ะทุกคน ที่มันจะเป็นตรงซุ้มที่มันอยู่ตรงระเบียงคดแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วจะมีพุทธรูปอยู่ทุกคนนึกภาพออกปะที่เวลาเราแหงนหน้าขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเขาชอบไปถ่ายรูปตรงนั้นแหละนะคะนั่นแหละจุดหนึ่งและอีกมุมหนึ่งพี่นกแกก็เดินตรงระเบียงคดที่ปราสาทนครหลวง วัดพระรามนี่ก็เช่นกันนะคะรู้สึกว่าจะเป็นฉากที่อยู่ทางด้านหน้าเดี๋ยวกี้จะพาไปตรงนั้นเมื่อกี้ มีคนพาคุณแม่เข้ามาเที่ยวกี้ก็เลยเดินมาทางนี้ก่อนนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีวัดม่วงด้วยนะคะหลวงพ่อใหญ่พระสักยมุนีที่วัดม่วงด้วย นะคะแล้วก็ ถ้ากี้พูดไม่หมดต้องขอโทษนะ มีหลายวัดอ่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับวัดในกรุงเทพด้วยนะคะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆที่อยู่ที่กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่กี้ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะคะ ตามนี้ค่ะทุกคนนี่เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่กี้ก็เลย มาดูวัดพระรามซิเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าหลายคนที่ติดตามอยู่อ่ะจะน่าจะรู้นะแล้วก็อาจจะจำได้ว่า กี้มาที่เนี้ยบ่อยมากเลยแหละมาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเวลามาที่เนี้ยเหมือนไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคะเราอาจจะ กี้อาจจะพามาเดินไม่น่าสนใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ากี้อาจจะชอบมาวัดเนี้ยเพราะว่า กี้มีความรู้สึกว่าวัดเนี้ยเขาวางผังดี เคยพูดไปแล้วใช่ปะ คือมันเป็นวัดใหญ่นะพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยแหละวัดพระรามเนี่ยแล้วก็สร้างต้นกรุงสร้างต้นอยุธยาตอนต้นๆสมัยพระราเมศวร สร้างตอนแรกยังไม่เสร็จหรอกพระราเมศวรท่านโดนไอ้นี่ไปก่อนไง โดนเขาเรียกว่า ขุนหลวงพระง่วนท่านมาปราบดาภิเษกท่านมาชิงบัลลังก์ไปก่อน แล้วจนรอบหลังเนี่ยท่านกลับมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะพระราเมศวรน่ะถึงได้มาสร้างวัดนี้นะคะก็ยังไม่สำเร็จอีกนะ วัดพระรามเนี่ยไปสำเร็จจริงๆแบบ success เลยก็คือในยุคของพระบรมไตรโลกนาถนี่ตอนนี้กี้เดินมาตรงด้านหลังนะคะทุกคนจำได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นกำแพงข้ามออกไปเนี่ยมันจะเป็นทางเดินที่สามารถเดินไปตรงถนนแนวคลองโบราณได้ที่กี้แทบมาส่องบ่อยๆตรงเนี้ยเนี่ยที่ชอบมาส่องบ่อยๆ เนี่ยค่ะ นี่คือวัดพระราม สวยค่ะชอบกี้ชอบวัดนี้นะอย่างที่บอก ชอบวัดนี้ชอบวัดแล้วจริงๆก็ชอบหมดแหละแต่ว่ามันจะเหมือนกับว่าเวลาวัดที่บางวัดที่มันมีพื้นที่กว้างๆเนี่ยเดินแล้วมันเหมือนหายใจสะดวกอะ <laughs> หรือประมาณเนี้ย ไม่คือหลายสิ่งหลายอย่างค่ะทุกคนกี้ว่าวัดเนี้ยมันสวยดีอะนะคะมันสวยดี นะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยว ขอเดินดูอะไรสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอัดต่อให้อีกคลิปหนึ่งดีกว่าเพราะว่า ไม่ได้เข้ามานานแล้วเหมือนกันนะคะเพราะช่วงที่เขาปิดตอนโควิดเนี่ยนะคะกี้ก็มาแอบลัดเลาะอยู่ตลอดอะนะคะแต่ก็ไม่ได้เข้ามาสักทีแต่วันนี้ได้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นขอเดินดูรอบๆก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าไอ้ครั้นจะพาเดินแบบอย่างที่เคยทำอะคงคิดว่าคงไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วล่ะเพราะที่ผ่านมาทำไปแล้วคือเดินทุกจุดโดนละเอียดยิบเดินทุกซอกทุกมุมอะไรเงี้ยที่ผ่านมาทำไปหมดแล้วแต่รอบนี้จะพาเดินแบบ เอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญนะคะว่าเวลามาที่วัดพระรามควรจะต้องไปเดินตรงไหนบ้างนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้ขอใช้เวลาส่วนตัวตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ วัดพระรามค่ะทุกคนสวยงาม สวยงามค่ะทุกคนสวยงามนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ไป